น้ำตาล ชลิตาพูดโดนใจรู้จักแพ้ให้เป็นยินดีกับคนอื่นหลังแฟนนางงามโจมตีมิสยูนิเวิร์ส 2023 น้ำตาล ชลิตาเตือนใจแฟนนางงามปมดราม่ามิสยูนิเวิร์ส 2023 จากนิการากัวไม่สมมง อย่าดูถูกความสำเร็จของคนอื่น เรียกได้ว่าเป็นกระแสร้อนยิ่งกว่าแดดเมืองไทยเสียอีกสำหรับการคว้ามงกุฎของเชนิส ปาลาซิโอส เจ้าของตำแหน่งมิสยูนิเวิร์ส 2023 มิสยูนิเวิร์ส 2023 ที่กลายเป็นดราม่าให้แฟนนางงามได้วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ทุกวี่ทุกวันร้อนถึงนางงามรุ่นพี่อย่าง น้ำตาล ชลิตาท็อป 6 มิสยูนิเวิร์ส 2016 ต้องออกมาเตือนสติกันแบบด่วนๆ โดยน้ำตาล ชลิตาได้พูดถึงชัยชนะของมิสยูนิเวิร์สคนใหม่ผ่านทางเฟซบุ๊กน้ำตาล ชลิตาระบุว่าไม่อยากให้รู้สึกว่าต้องหาข้อบกพร่องของนางมาโจมตีเลย เราไม่ได้อยู่กับนางตลอดเวลาเราไม่รู้หรอกว่านางเป็นยังไงแล้วนางก็ทำทุกอย่างออกมาไม่มีผิดพลาด เราต้องรู้จักแพ้ให้เป็นยินดีกับคนอื่นให้เป็นเสียใจได้แต่อย่ากดคนอื่นให้ต่ำลง เพียงแค่ตัวเองไม่ถูกใจการดูถูกคนอื่นไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ทุกคนมีความฝันเหมือนกัน และอย่าดูถูกความฝันความสำเร็จของคนอื่นเช่นกันฝากทุกคนไว้ให้คิดนะ ด้านแฟนๆนางงามหลังจากได้เห็นข้อคิดเตือนใจของน้ำตาล ชลิตาก็ได้เข้าไปตอบกลับใต้โพสต์เดียวกัน ส่วนใหญ่เห็นด้วยและอยากให้ทุกคนมีน้ำใจนักกีฬา รวมถึงมูฟออนให้ไว เพราะแอนโทเนียได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสมศักดิ์ศรีแล้ว